ครับผมชลิตคำสิริครับ
ครับ อันนี้อยู่ที่พื้นที่ไหนครับ
ห มู่เก้าทางเฟียนอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ในสวนทุเรียนของพี่ชลิตเนี่ยก่อนหน้านี้มีปัญหาอะไรบ้างครับ
ก็มีเรื่องรากเน่าโคนเน่าแล้วก็
รากเน่าโคนเน่า
ครับ
ครับผมแล้วเรื่องใบเป็นยังไงบ้าง
ใบก็ใบปีที่แล้วก็ไม่ค่อยดีจริงในปีนี้รู้สึกว่าโอเค
พ่นยาบ่อยไหมครับที่นี่
ก็มาชุดหลังนี่ตั้งแต่ใช้แมกมานี่รู้สึกว่าจะ10 วัน
ก่อนหน้าที่จะใช้แมกมาลาวา
7 วัน
7 วันพ่น7 วันพ่น
ครับ7 วันทน
แสดงว่าในส่วนของพี่ชลิตก็มีเพลี้ยเข้ามา
มี
ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเพลี้ยอะไรครับ
ก็ถ้าใบอ่อนกับเพี้ยจักจั่น
อ๋อใบอ่อนมาปุ๊บเพลี้ยจักจั่นเลย
เพี้ยจักจั่นกับเพี้ยไอ้แต่แจ้
อ๋อเพลี้ยไก่แจ้
แต่ผมมัน
พวกเพลี้ยไฟพวกอะไรพวกนี้
ก็มันจะใช้ยาตัวนี้ไปมันก็หมดเลย
พ่นรอบหนึ่งประมาณกี่ลิตรครับพี่
1,000 ลิตร
ประมาณ 1,000 ลิตรถ้าบอกว่าเดือนหนึ่งก็พ่น4
ครับ
รอบ
ครับ4 รอบ
ครับตอนที่เพลี้ยลงหนักๆเนี่ยเป็นก้านธูปเป็นอะไรพวกนี้ไหม
ก็ถ้าไม่ฉีดเป็นแน่นอนใบอ่อนแล้วไม่ฉีดเป็นแน่นอน
อ๋อเป็น
ครับ
ก็เลยทำให้เราต้องพ่นยาบ่อยๆพี่ชลิตไปเจอแมกมาลาวาที่ไหน
ครับ ก็ผู้ใหญ่อะไรผู้ใหญ่ช่วยเนาะ
อ๋อเห็นผู้ใหญ่บุญช่วย ครับ
เพื่อนกันเลยก็
อ๋อเป็นเพื่อนกันเหรอครับ
เพื่อนกัน
อ๋อครับเขาใช้อยู่
ครับ
หลังจากนั้นตัดสินใจสั่งชุดไหนมาใช้นะครับ
รู้สึกว่าเท่าไหร่4 3,700 นะ
อ๋อเป็นชุด 3,700 บาทก็คือแมกมา1
ครับครับ
ขวดลาวา2
ครับ
ครับพ่นไปรอบแรกเห็นการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
ก็ยังอันนั้นมันต้องสองรอบที่สอง
อ๋อรอบที่2เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง
แล้วมันแตกไง
ครับ
มันแตก
มันแตกใบอ่อนดี
ไปอ่อนดีแล้วแมลงก็
ครับแล้วใบอ่อน
มองแล้วมันโอเคอ่ะ เพราะปกติแล้วมันยังจะยังอยู่ไงแต่นี่ผลไปแล้วก็โอเค
อ๋อหมายความว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาพ่นยาไปแล้วแมลงยังอยู่ในสวน
มันก็ยังมีอยู่ไง
คือมันไม่หมดเลย 100%
ครับเพราะเรามาดูที่โคนต้นเพราะถ้าใบอ่อนร่วงแหละแสดงว่ายังอยู่ยังอยู่
อ๋อ ครับ
แล้วเราต้องฉีดให้ทัน ออกมาหางนิดเดียวเราก็
ครับ
ต้องฉีดเลยแล้วเนี่ยพอหางดับเราก็ต้องซ้ำอีกทีรอบมันจบแค่นั้น
อืม
ฉีดให้ทัน
ครับ
ใบอ่อนอย่าไปปล่อยให้เป็นหางดาบก่อนไม่ได้เพราะมันจะเข้าใบ
ไม่งั้นเสร็จเพลี้ยเนาะ
ถ้าเข้าใบยังไงก็ฉีดไม่อยู่ยาดีแค่ไหนก็ไม่อยู่
ครับ
มันเข้าไปอยู่ในใบเนี่ยใบมันหูอยู่เงี้ยเข้าไปอยู่ในใบ
ไปซุกอยู่ในคลี่ใบ
ใช่ใช่ใช่
ครับเลยทำให้เมื่อก่อนต้องพ่นยาบ่อยๆ
ใช่
แต่พอเอาแมกมาลาวามาพ่น
ลองขยับไป10 วันก็ยังโอเคอยู่เลยก็ เดี๋ยวจะลอง15 วันแล้ว
ยังโอเคนี่หมายความว่ามันไม่มีเพลี้ยเห็น
ไม่มีเพี้ยไม่มีเราก็จะประหยัดต้นทุนไม่ได้เนาะเพราะชั่วโมงนี้ต้องประหยัดแล้วนะทำไมประหยัดไปไม่รอด
ใช่ ถูกต้อง เพราะว่าทุเรียนมันก็ราคาผันผวนเนาะ
ใช่
ถ้าเรา save ต้นทุนได้ดีก็ทีนี้กลับมาที่เรื่องใบมั่ง
ใช่ใช่
ใบเนี่ยสภาพใบที่ชุดที่ออกมาใหม่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ดีครับดีมากดีมากออกดีมากเลยแล้วก็สวย
ใบสวยเนาะ
ใบสวยใบมัน
การใช้เนี่ยรู้สึกว่ามันสวยกว่าเมื่อก่อนไหมครับ
ก็ใบดำกว่า ใบดำกว่าดำมัน
ใบดำกว่าเมื่อก่อน
ดำมัน
ครับ
ดำมัน
ตอนนี้พ่นไปทั้งหมดกี่รอบแล้วครับที่สวนเรา
ก็น่าจะ8เนาะ
8 รอบ
ครับ
8 รอบก็ ได้ผลลัพธ์ที่ประทับใจไหมครับ
ครับประทับใจ
จากการใช้แมกมาลาวา
ประทับใจประทับใจ
คือพี่ชลิตเนี่ยทำสวนมาหลายปีเนาะ
จ้ะ
มีประสบการณ์ด้านปุ๋ยยามาค่อนข้างยาวนาน
จ้ะ
ใช้มาสารพัดยี่ห้อถูกไหมครับทีนี้ในการได้เข้ามาใช้แมกมาลาวาเนี่ยความต่างของมันอยู่ที่ตรงไหนบ้าง
ก็มันพ่นไปแล้วว่าผมดูแล้วว่าจบ
อ๋อก็คือใช้แล้วมันจบจริงจบจริงในเรื่องของ
จบ ก็การแตกใบแล้วก็ แมลง
การแตกใบแล้วก็แมลงแน่นอน
เอาอยู่เอาอยู่ อยู่ อยู่แมลงนี่อยู่เลยผมดูแล้วอยู่เลย
ในแง่ของความประหยัดเป็นยังไงบ้าง
ก็ถ้าใช้แล้วมันก็พอเราขยับ เลื่อน วันฉีดไปอีกนะเป็น15 วันนี้มันก็จะประหยัดขึ้นเยอะ
อ๋อมันก็เคยแสดงว่า
หรือไม่จะเป็น10เนี้ย แล้วก็มันก็ประหยัดไปได้งวดหนึ่ง
ครับ
งวดหนึ่ง3-4 พันนะต่อถังคือผมฉีดเนี่ย
ครับ ก็แสดงว่าประหยัด
นะใช่
ลงได้
ใช่
เพราะหลายๆคนเขาก็มีความกังวลว่าเนื่องจากว่าแมกมาลาวาถ้าดูราคามันค่อนข้างสูงเนาะ
สูงสูง
แต่พอเอามาใช้แล้วคุ้มไหมครับ
คุ้มคุ้ม
คุ้มครับเป็นการเพิ่มต้นทุนหรือช่วยเราประหยัด
เดี๋ยวลอง ก็ช่วยประหยัดแหละ
ช่วยประหยัดได้เลยเนาะ
<laughs>
อันนี้เป็นจุดที่หลายคนเข้าใจผิดกันเยอะจริงๆนะเพราะดูแค่ราคา
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แต่พอเวลาช่วยเราขยับรอบการพ่นยาไปได้เนี่ย
ใช่
คุ้มประหยัดได้เยอะ
ถ้ามันพ่นแล้วมันได้ผลเนี่ย
ครับ
ยังไงมันก็ประหยัดครับประหยัดเพราะเราไม่ต้องพ่นบ่อยครับไม่ต้องพ่นบ่อย
แล้วแบบนี้ถือว่าได้ ให้พี่ชลิตช่วยยืนยันนิดนึงว่าหลังจากที่ได้เอามาใช้เนี่ยมันได้ผลดีกับที่สวน
ได้ผลดีครับ
ได้ผลดี
ครับได้ผลดี
เพลี้ยเพอไม่มีเลย
ไม่มี
คือเดินเข้ามานี่รู้สึกว่ามันเงียบ
ไม่มีไม่มี
บางแปลงเพลี้ยระบาดนี่เดินเข้ามานี่มันบินว่อนเลยนะ
พ่นเลยมองมองก็รู้
ครับ
แล้วก็ไอ้แดงผมก็มองแล้วว่ามันไม่มีเนี่ยซื้อยามาแล้วจะฉีดก็ยังไม่ได้ฉีดเลย
อ๋ออะไรแดงก็ไม่มี
ก็มองแล้วมันไม่มีนะ
ครับไม่มีก็ไม่ต้องฉีดแล้วก็
ถ้ามีมันหมอกแล้ว
ครับ
ใบมันจะมอง
เราก็ประหยัดต้นทุน
ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ชลิตพาเดินชมสวนหน่อยแล้วก็ต้นไหนมันมีเคยมีปัญหาหนักแล้วก็ใช้แล้วมันดีขึ้นอะไรไงก็พูดได้เลย
ครับครับ